ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่านครับ ผมรัฐวิทย์กิติชาตรีพงศ์เลขาธิการเครือข่าย ตาสวรรค์ป้องกันทุจริตภาคประชาชน เดี๋ยวเราจะมาตามคดีต่อที่สภ.บ้านไร่ คดีที่ ลักปืนนะครับขโมยปืน ถามถามท่านทนายนิดหนึ่งครับ ท่านทนายใช่ไหมครับเอ่อคืออย่างนี้ผมเป็นผู้สื่อข่าวอยู่สำนักข่าวตาสวรรค์แล้วก็ พาผู้เสียหายนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านอยู่หมู่หก ตำบล บ้านบึงอำเภอ บ้านไร่จังหวัดอุทัยเนี่ยนะครับ ขโมยไปขโมยปืนในบ้าน เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
มีกล้องวงจรปิด
มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยโอเค ผู้ต้องหา ตอนนี้ ก็รับสารภาพเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าปืนเนี่ย ได้เอาไปขายให้อบต.เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท นะครับ และทีนี้ ผู้เสียหายเนี่ยเกรงว่า จะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คือกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะฟ้อง ผู้ต้องหาคนเดียว โดยจะไม่กล่าวถึงอบต.
ที่รับของโจร
ใช่ก็เลยปรึกษาท่านทนายว่า ถ้าในกรณีอย่างเงี้ย ผู้ต้องหารับสารภาพมีหลักฐานมีคลิปถ่ายวันนี้จะขอมอบหลักฐานให้กับตำรวจ
อ่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเอามาให้แล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยได้บันทึกประจำวัน ว่าได้มอบหลักฐานมีอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ก็เลยวันนี้ก็จะปรึกษาทนายว่า อย่างเงี้ย
อ่ะ
ตำรวจต้องลงหลักฐานให้เราด้วยว่าเรามอบหลักฐานอะไรให้บ้างครับ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมถูกต้องนะครับทนาย
เพราะเพื่อเพื่อจะเป็นหลักฐานประกอบ
หลักฐานประกอบ
การทำสำนวนคดี
ครับเพราะว่าจะได้ครบองค์ประกอบว่าเอามาแล้วเอาไปขายให้ใคร
ใช่
เขาก็ยอมรับ
แล้วก็ผู้ต้องหารับสารภาพ
ถูกต้อง
เพราะว่ามีคลิปวงจรปิดด้วยในขณะที่เข้าเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
ถูกต้อง ถูกต้อง
คืออาวุธปืนคันนี้
ถูกต้องครับ
แล้วก็นำไปขายให้แล้วเขาก็รับสารภาพ
รับสารภาพว่าไปขายแล้วก็ได้เงินด้วย
ได้เงินแล้วแต่เจ้าตัวอบตนั่น
ครับ อันนี้ไม่อันนี้อันนี้เราไม่ทราบเพราะว่า อ่าพอได้อาวุธปืนด้วยครับ
เป็นของกลางแล้ว
เป็นของกลางเรียบร้อย
เป็นของกลางในคดีแล้ว
ครับ
นี่ตำรวจกำลังทำสำนวนคดีอยู่หรือเปล่า
นี่แหละนี่นี่แหละก็คือเป็นเป็นที่ข้อสงสัยเพราะว่าชาวบ้านที่ร้องไปกรุงเทพอะเนาะสำนักข่าวเรามาก็เลย มาหาว่าอยากจะถามพนักงานสอบสวนแล้วก็อยากจะ เรียนกับผู้กำกับว่าคดีนี้มันเป็นอย่างนี้ ถ้าทำตรงไปตรงมาเราก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้ามันทำไม่ถูกต้องอย่างน้อยๆผมก็ได้มีโอกาสได้เรียนสภาทนายความแล้วในฐานะที่เป็น ทนายของประชาชนครับผม
อ่าก็ถูกต้องตามที่ท่านบอก
ถูกต้องเนาะ ไม่ใช่ครับคือตอนเนี้ย ที่เข้าใจเลยก็คือว่าตำรวจเนี่ยบอกว่าฟ้องผู้ต้องหาคนเดียว แต่ว่าทั้งๆที่เขามีหลักฐาน ว่าขายให้อบต.
ครับเอาคือเอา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 อย่างนี้แล้วกันพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบันทึกฝากผมไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะเอาบันทึกตัวเนี้ย
โอเค
อ่าเอาเอา
อ่านั่นแหละสิ่งที่เรา
เอาเอาอย่างนั้นเนาะจะได้เข้าใจกันเอา
ใช่ ใช่อย่างนี้วันนี้มาถ้าร้อยเวรไม่อยู่ ร้อยเวรที่เดี๋ยวผมจะฝากแล้วก็ขอบันทึกประจำวันว่าเราได้มอบหลักฐาน
ฝากบันทึกไว้ อ่า
มีหนึ่งสองสาม
ส่งพนักงานอัยการ
เนาะเอาอย่างนี้ก่อนเพราะว่า ในเมื่อเจ้าของคดีไม่อยู่เราก็มอบหลักฐานให้ซะว่าวันนี้ได้มามอบหลักฐานกรณีที่ผู้ต้องหา นะผู้ต้องหา บอกว่าได้ขายปืนเนี่ยไปให้ใคร แล้วตำรวจ ก็ได้ไปเอาปืนเนี่ยที่อบต.คนนี้ ตามที่ตามที่เรารู้ก็คือปืนเนี่ยได้ของกลางเนี่ยได้ไปเอาที่อบต.คนนี้ถูกต้องเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ถามนะผมว่าถ้าผิดเนี่ยท่านสามารถที่จะแนะนำผมได้ ถ้าเรามอบหลักฐานวันนี้แล้ว ตำรวจส่งไปให้อัยการแล้วแต่ว่าอัยการเนี่ยก็ยังไม่สั่งฟ้องเนี่ย อันนั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวตอนนี้เรามาตรงนี้ก่อนเรามอบหลักฐานให้ก่อนนะ
ก็คือในช่วงแรกก็คือท่านคือ
หวยคุณบ้าง
อ่าวันที่หนึ่งก็คลิปที่สอง
เรากล่าวโทษไปแล้วไง
คลิปที่สองวันที่อบตน้อยขึ้นไปบนไร่
เอา อ่าคลิปที่สาม
คลิปที่สามเป็นคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
ก็ได้เพราะเราผู้เสียหาย ใช่เป็นผู้เสียหาย
โอเค
ตามมาตราสองศูนย์สี่
นะ